เที่ยงยี่สิบสามนาทีครับก็สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ ที่สอง ก็ใกล้วันเข้ามาแล้วนะวันแห่งความ สิบหก เดือนนี้น่าจะสิบเจ็ดนะเพราะว่ามันสิบหกนี่เป็นวัน วันครู สิบเจ็ดนี่เป็นวันอะไรไม่รู้เนี่ยสิบสองอาทิตย์สิบสามจันทร์สิบสี่อังคารสิบห้าพุธ สิบหกพฤหัส วันศุกร์ เลขออกวันศุกร์ดีครับงวดนี้ <coughs> ก็เป็นความหวังของคนจน น่าจะ ทั้งประเทศนะนะ เรื่องหวยเรื่องลอตเตอรี่เรื่องอะไรเนี่ย แม้แต่คนรวยก็ซื้อครับไม่ใช่เฉพาะคนจนหรอก รวยแล้วก็อยากไปอีกก็เลยจำเป็นต้องซื้อ ก็อย่าไปเล่นเยอะครับเล่นหวย เล่นพอประมาณพอได้ลุ้น มันมันไม่มีใครรวยเพราะการพนันหรอกได้มามันก็เสียคืนไปหมด บางคนถูกมาเป็นหมื่นเป็นแสนก็แล้วเล่นไปทุกงวดทุกงวด งวดละสามพันสี่พัน ห้าพัน มันก็ไม่เหลือแล้วครับตังค์ ไอ้ถูกมานานๆจะถูกทีเนี่ย ผมก็ถูกนานๆถูกทีนะหวยไม่ได้ว่าถูก เอาจนลืมนะจนจนจำไม่ได้ว่าตอนไหนเราถูกมันนาน นานซะจนลืม ก็เคยมีถูกแต่ก็ถูกทีละห้าบาทสิบบาท <coughs> มีงวดหนึ่งหนึ่งสองสองหนึ่งมั่งถูก ยี่สิบบาท นั่นแหละเท่าที่จำได้งวดล่าสุดที่ว่าออก สองหนึ่งหนึ่งสองอะไรน่ะงวดนู้นนะงวดก่อนนู้นน่ะก่อนจะปีใหม่อีกนะ นอกนั้นก็ไม่เคยถูกเลยครับลอตเตอรี่ลอตเตอรี่อะไรก็ไม่ถูกเลย จับฉลากก็ไม่ถูกนะ เออแปลก เมื่อวานนี้มีคน ไปจับฉลากจับเบอร์ที่ตลาด ไอ้ดอนไหว เขาจะมีแผงฉลาก ฉลากเป็นแผงเบอร์ละสิบบาทนะเบอร์หนึ่งสิบบาทมันมีอยู่ สามใบเล็ก สามใบที่เราลุ้นรางวัลได้มันจะเป็นห่อห่อละสิบบาทสิบบาทนะ ก็มีลุงคนหนึ่งอายุเยอะแล้วเหรอครับ โอ้นี่เขาทำอะไรกันในโรงงานเนี่ย หน้าโรงงานกะทิเนี่ย เอามะพร้าวมาแจกหรือเปล่านะเต็มคนหิ้วถุงปุ๋ยเลยเต็มหมดเลยเนี่ย ก็จับไปเบอร์เดียวจับไปซองเดียวสิบบาท ปรากฏว่าได้เบียร์ลังหนึ่งเออก็คิดดูแล้วกันคนวาสนาคนนะ จับไปเบอร์เดียวแท้ๆนะ บางคนจับเป็นร้อยบาทเบอร์ละสิบบาทก็สิบเบอร์ยังไม่ได้สักอะไรเลยนะ เออมันก็ดวงนะ แล้วคนจับไปจับก็กินไอ้น้ำสาโทด้วยนะสาเกขวดสีเขียวเนี่ย กินสาเกแล้วก็ไปจับเบอร์ก็ได้เบียร์ลีโอมาลังหนึ่ง <laughs> ดวงดีนะครับ <coughs> วันนี้ก็มาพูดคุยกัน เรื่อยๆนะครับไม่มีไม่มีหัวข้อว่าต้องเป็นเรื่องอะไร เพราะว่าว่างก็มามามาคุยเฉยๆก็นึกอะไรได้ก็จะพูดตามนั้นนะนะ <coughs> ไม่ได้ตั้งหัวข้อว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะ ก็ ยังหนาวอยู่นะเมื่อเช้านี่รู้สึกว่าจะหนาวกว่าเมื่อวานนี่ เอาดิขนาดกรุงเทพนะยังหนาวเลยไปเดินตลาดหนองแขม ที่ว่าผมก็ไลฟ์สดไปแล้วล่ะเมื่อเช้านี่รอบนึง มันหนาวนะมันอยู่ริมคลองแล้วลมพัดมาวูบวาบวูบวาบก็เลย เลยปิด ไม่ได้ไลฟ์ต่อเลยเพราะว่ามันหนาวเย็นนะครับอากาศมันเย็นเจี๊ยบเลยนะ ขี่รถมอเตอร์ไซค์ แล้วแดดก็ไม่ค่อยจะแรงแดดไม่ออกเลยวันนี้นะแดดแดดมันอ่อนๆยังไงไม่รู้นะวันนี้นะ แดดมันไม่ไม่พอจะให้ ให้ร้อนให้อุ่นเลยนะแดดนะ เป็นแดดอ่อนๆแดดแบบไหนไม่รู้นะ หนาวครับยอมรับว่าหนาว แล้วดูพยากรณ์อากาศเขาว่าจะหนาวไปอีกหลายวันด้วยนะ มันมันมันไม่ใช่ว่า ขนาดสิบกว่าองศานี่เมื่อเช้าจับ มิเตอร์ดูเขตหนองแขมนี่มันสิบเก้าองศา ขนาดขนาดนี้ก็ยังเย็นยังอาบน้ำลำบากเลยนะ แล้วคนที่ว่าอยู่บนดงบนดอยลบ ติดลบ นี่เขาจะอยู่ยังไงนะ ผมว่าผมจะไปทำงานต่างประเทศผมคงจะไปทำไม่ได้หรอกครับเกาหลงเกาหลีอะไรที่ว่า เขาได้เงินเดือนเดือนละเป็นแสนแสนกันนะ เพราะมันอยู่อากาศหนาวไม่ได้ครับมันเป็นหวัดเป็นขี้มูกเป็นอะไรอย่างเงี้ย อากาศหนาวนี่ผมทำอะไรไม่ค่อยจะจะเป็นเลยนะมันมือมันแข็งมืออะไรไปหมดเลยมือจังมือ เป็นตะคงตะคริวไปหมดเลยนะ คือ มันคงจะอยู่ลำบากนะอยู่เย็นๆอย่างนั้นนะติดลบติดอะไรนะนอนก็นอนไม่ค่อยจะหลับ เย็นกระดูกเย็นหลังเย็นอะไรไปทั่วเป็น ขี้มงขี้มูกนี่ก็ตันทั้งวันนะครับ สั่งแล้วสั่งอีกก็สั่งขี้มูก นี่ขนาดแค่สิบกว่าองศานี่ยังยี่สิบองศานี่ยังอยู่ลำบากเลยนะ จะไปอยู่ติดลบเป็นสิบ ติดลบศูนย์ติดลบอะไรเนี่ยคงจะอยู่ไม่ไหวนะ ไม่ไหวครับไปอยู่อย่างนั้นอยู่ไม่รอดไปไม่รอด ไปทำงานต่างประเทศ ถ้าไปอยู่งั้นผมไปอยู่ประเทศที่มันร้อนๆอยู่กับพวกซาองซาอุอะไรพวกนี้ดีกว่า อยู่เมืองร้อนจะดีกว่า ผมชอบหน้าร้อนนะมันมันถูกโฉลกกับหน้าร้อนเนี่ยนะ พอร้อนเราก็เป่าพัดลมอาบน้ำมันก็เย็นนะทาแป้งเย็นอะไรมันก็ช่วยบรรเทาได้นะ แล้วจะไม่ค่อยจะไข้จะหนาวด้วยนะแปลกนะตากแดดตาก อะไรร้อนๆเนี่ยผมไม่ค่อยจะเป็นไข้นะทำงานตากแดดเมื่อก่อนทำงานก่อสร้างก่ออะไรนะ ตากแดดจนหน้าดำหน้าแดงไม่ได้ใส่หมวกใส่เลยนะบางทีก็ เอาผ้าหมวกอีโม่งหมวกอีโม่งคลุมหัวอย่างเดียวก็ เหงื่อนี่เสื้อนี่เปียกเต็มมือแต่ไม่เคยเป็นไข้เป็นหนาวนะไม่ไข้ไม่เคยป่วยไม่ไม่ค่อยป่วยนะแต่หน้าร้อนนะ แต่พอมาหน้าหนาวนี่โหรู้สึกว่าจะไข้บ่อยเหลือเกินนะ เดี๋ยวไข้เดี๋ยวไข้อะไรไม่รู้ วันวันติดกันติดกันไปหมดเลย <coughs> ไอ้รถเมล์นี่บางทีมันก็ขับรถกวนส้นตีนเหมือนกันนะครับจะเลี้ยวจะเบรกอะไรก็ บางทีเราเมื่อกี้เบรกหัวทิ่มเลยนะ โอ้ พูดเรื่องอนาคตเนาะบางบางทีมันก็ เป็นเรื่อง หลายคนนะครับก็ต้องมองดูอนาคตกันนะนะ วาดว่าอนาคตต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เนี่ย บางทีบางบางคนนี่เครียดนะครับเครียดเพราะว่าอนาคตมัน คิดไว้อย่างอย่างดีนะคิดไว้อย่างอย่างคิดว่ามันจะ ต้องเป็นไปตามนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ คิดเยอะไปก็เครียด เราคิดจนเราลืมไปว่าบางที ตัวเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปอยู่ในอนาคตตอนนั้นก็ได้แต่เพราะก็ไม่รู้ว่ามันจะ สำเร็จตอนไหนในสิ่งที่เราคิดไว้เนี่ยเราจะตายก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ คือถ้าเรามองตรงนี้มันก็จะสบายใจขึ้นไงครับ มันถึงเวลาจะมีมันก็มีเองนะแต่ก่อนผมก็คิดนะว่าอยากจะทำอย่างนั้นอยากจะมีอย่างนี้ เอาง่ายๆว่าเห็นเขามีก็อยากมีตามเขานะครับ เห็นเขารวยก็อยากรวยตามเขา เห็นเขาได้อะไรก็อยากจะได้ตามเขานะ มันก็เป็นกดดันตัวเราเองไงว่า แล้วเมื่อไหร่มันจะมี ยิ่งยิ่งกดดันครับยิ่งเครียด ทุกวันนี้ก็ปล่อยเลยตามเนี่ยมันจะมีก็ให้มันมี มันไม่มีมันก็ คือเราจะไป เยอะมันก็ไม่ไม่ดีเรื่องอนาคตมันจะมียังไงมันก็ มันไปตามดวงตามระบบของมันนั่นแหละครับเหมือนเราไปดูหมอดูดวงอ่ะ เขาก็ท้วงมาว่าจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้จะได้อย่างนั้นจะได้อย่างนี้ มันก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างมันก็ แล้วแต่ว่ากันไปนะ คือมันจะเป็นจังหวะเป็นรอบของมันอ่ะเราจะไป รีบไปเร่งอะไรมันก็ มันมันไม่ได้หรอกมันเหมือนเราปลูกผักปลูกอะไรกินนี่แหละ มันก็ต้องมีเวลาของมันน่ะปลูกผักปลูก ผลไม้ปลูกอะไรแล้วแต่น่ะกว่ามันจะโตกว่ามันจะ ต้องคอยพอมันโตมาแล้วมันก็สบายครับเก็บกินทั้งปีทั้งชาติก็ไม่หมดมันก็เป็นลักษณะเดียวกันนั่นนะครับ ก็เลยว่า เราไม่ไม่ต้องไปกังวลมันมากกันในเรื่องอนาคตเรื่องอะไรพวกนี้นะ ยิ่งกับลูกกับหลานนี่ไม่ต้องไปคิดแทนเขาหรอกครับ มันจะได้ไม่ต้องเครียด สวัสดีครับ บวกหนึ่งกำลังใจครับขอบคุณมากครับ อะไรนั่นเนี่ยผมอ่าน ภาษาอังกฤษไม่ออกนั่น เจ เจสตรีม เจสตรีมอะไรครับเนี่ยลำธารแห่งป่าใหญ่ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ มันตัวหนังสือมันเล็กด้วยอ่านไม่ค่อยออกนะดูในจอมือถือเนี่ย <coughs> ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนั่นแหละครับ บางทีกำลังใจที่ดีเออที่ดีที่สุดก็คือกำลังใจ ของตัวเราเองนี่แหละนะ มันก็ เป็นกำลังใจที่ดีนะครับ ในวันนี้หน้ามหิดลก็มีการรับปริญญาแล้วมั้งเนี่ยมีตังมีเติงขายกันอยู่หน้า สงสัยจะงานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ถ้างานเยอะนี่ตั้งแต่สายสี่มาเนี่ยพุทธมณฑลนี่รถจะติดยาวมาถึงหน้ามหิดลนี่เลยนะ เหมือนอาทิตย์โน้นที่ผมไลฟ์สดก่อนจะปีใหม่หรือยังไงเนี่ย โอ้โหติดเป็นชั่วโมงผมนึกว่ารถชนกัน ขับไปขับมาโอ้ยแม่ค้าขายดอกไม้ขายพวงมาลัยแบงค์นี่เต็มรถก็จอดกันเต็มโอ้โห ทั้งรถเก๋งรถ กระบะรถทัวร์รถอะไรเต็มไปหมดเลย วันที่ก็รับปริญญาใหญ่วันนั้นนะ ผมก็ไม่รู้ว่าไม่ได้ดูข่าวดูอะไรว่าเขารับกันยังไงนะ จะได้เลี่ยงไปทางสายห้าก็ก็แล้วไป ติดเป็นชั่วโมงครับออกมาจากเที่ยง จนบ่ายสองไปถึงบางเลนก็คิดดูแล้ววิ่งรถเกือบสองชั่วโมงติดอยู่ตรงนั้นนะ <coughs> ก็ เห็นมืดๆครึมๆนี่มันไม่ใช่ว่าฝนจะตกนะครับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะ อยู่ลำบากครับทุกวันนี้สุขภาพร่างกายเราก็ไม่ค่อยว่าจะดีอะไร เราไปกลัวแต่โรคดังๆโรค ไอ้ สองจุดห้า เนี่ยบางทีคนมันมันคนไม่กลัวกันนะนะ เพราะว่านี่แหละตัวดีเลยแหละครับ เหมือน นักเรียนแพทย์หรือว่าอะไรนั่นที่ว่าอยู่จังหวัดเชียงรายที่เขา บริจาคร่างกายให้ด้วยว่าปอด ปอดติดอะไรเป็น มะลงมะเร็งเนี่ยเกี่ยวกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่เนี่ย มันอันตรายนะครับมันไม่ใช่ว่าจะ คน ก็แสบคอนะสลงเสลดเช้ามาเนี่ยขี้มูกขี้หูขี้ตาเนี่ยเต็มไปหมดนะ มันคงจะมีแต่ฝุ่นนะนอนหายใจดมฝุ่นดมควันไปนะ
ที่เรียกว่าพัฒนาแล้วนะฮะ เฝ้าระวังป้องกันการแจ้งเตือนอะไรต่างๆนี้ก็ เอ่ออาจจะยังมี
เย็นนี้ก็เตรียมเดินทางอีกแล้วล่ะครับไปเยี่ยมคนป่วย
หรือ แก้ไข
ก็ป่วยข้ามปีนะเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่เดือน
เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ
เดือนกันยาเอ้ยเดือน
กว้างใหญ่ นะฮะเราแม้
น่าจะเดือนพฤศจิกาหรือเดือนยังไงเนี่ยเดือนธันวาหรือยังไงเนี่ยป่วยอยู่โรงพยาบาล ก็ป่วยข้ามปีนะครับก็ธรรมดานะร่างกายมัน แล้วอากาศหนาวๆอย่างนี้ด้วยอากาศเย็นๆนี้ด้วยมันมันก็ ผมว่ามันก็ฟื้นตัวยากนะคนป่วยนะผมผมมองจาก เออ สภาพ เอาตัวเองเป็นเกณฑ์นะ ตอนแรกว่าเหมือนจะหายไข้แล้วพอมันหนาวลงไปอีกก็กลับซ้ำมันเหมือนจะไข้ตื่มไม่ไอเพิ่มมาอีกเออมันก็แปลกนะ อากาศอย่างนี้มันมันไม่ค่อยจะหายง่ายๆหรอกครับ ยิ่งเป็นโรคเกี่ยวกับปอดเกี่ยวกับ ระบบทางเดินหายใจเนี่ยมัน <coughs> มันเป็นเป็นอากาศที่ทำร้ายคนป่วยคนหอบอย่างดีเลยนะครับพวกหอบพวกหืดพวก ใส่นงใส่นัดพวกโรคภูมิแพ้เนี่ย มันจะไม่ถูกกับอากาศหนาวนะผมเนี่ยก็เป็นภูมิแพ้นะครับผมเป็นไซนัสอยู่ ฟุตฟิตฟุตฟิตเลยในจมูก จมูกเนี่ยโอ้โห บางทีสั่งจนจนแสบจมูกสั่งขี้มูก
วันก่อนดูข่าวที่ว่า
ก็ รอฟังข่าวระหว่างผมก็ติดตามอยู่นะครับ ข่าวเสกโลโซกับ ค่ายดังค่ายแกรมมี่เนี่ย เดี๋ยว เขาจะคุยจะจบกันยังไงก็ก็ยังรอดูอยู่ครับรอดู ว่าจะจบกันแบบไหน ถ้าพูดถึงจบในอย่างที่เสกโลโซเขา อยากจะให้จบอย่างนั้นก็คงจะดีนะครับเพราะว่า อย่างน้อยๆเราก็จะได้เอาเพลง ของเสกโลโซ มาทำมาหากินได้บ้าง <coughs> มันไม่ตายครับมันเป็นอมตะครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะถ้าพูดถึงว่าเสกเขาเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการนะ ยังไงบทเพลงพวกนี้มันไม่มันไม่ตายครับเพราะถ้าเราเผยแพร่เรายิ่งเผยแพร่เนี่ย รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นอะไรก็จะอยู่อย่างนี้ต่อไปเป็นอมตะนะครับพูดง่ายๆนะ เอออย่างเพลงไปสงวนลิขสิทธิ์ ใครจะกล้าไปเล่นใช่ไหมไปมาก็ฝังอยู่ในนั้นนะครับไม่ไม่มีใครไปกล้าเล่นกล้าอะไรนะ ก็กลายเป็นแบบว่าฝังตัวเองปิดตัวเองไป ปิดตำนานไปนะพูดง่ายๆมันมันไม่ มันไม่ยิ่งใหญ่เหมือนเราเปิดเสรี อาบน้ำเมื่อกี้ก็แทบจะถูสบู่ไม่ได้เย็นเจี๊ยบเลย ขนาดเปิดสายยางอาบนะครับเนี่ยเปิดน้ำใหม่ๆมาเนี่ย มันไม่ร้อนเนี่ยมันไม่เหมือนแต่เก่า แต่ก่อนในหมู่บ้านหันษาเนี่ยที่ผมอยู่แต่ก่อนเนี่ย มันเป็นน้ำบาดาลนะ หน้าหนาวนี่สบายเลยครับน้ำเปิดมานี่ยังกับน้ำต้มไก่เลย ร้อนจนโอ้ ไม่รู้ทำไมมันร้อนผมก็ไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะน้ำมันเป็นน้ำบาดาล คือเราเปิดมาใหม่ๆนี่ เรียกได้ว่า เอาไข่ไปวางไว้ในโอ่งในอ่างนั้นสักชั่วโมงนึงไข่สุกนะครับ ไข่เป็ดไข่ไก่เนี่ย มันร้อนแบบว่าถ้าเราเปิดมาใหม่ๆไปอาบน้ำนี่อาบไม่ได้เลยนะ สระหัวนี่หัวจะสุกเลยนะหัวจะเป็นไข้เลยนะ เออถ้าเป็นหน้าหนาวอย่างนี้ดีเลยน้ำเปิดออกมานี่ร้อนอย่างนั้นเลย อาบสบายเลยครับตอนตอนยุคที่ว่าเป็นน้ำบาดาลน่ะนะ ตอนนี้มันเขาเลิกใช้ไปแล้วน้ำบาดาลในในหนองแขมเนี่ย มันก็เย็นเจี๊ยบเลยเปิดสายยางมาก็เย็น เย็นเจี๊ยบเลยนะ
เด็กๆนี่ชื่นใจแน่ๆแล้วนะครับ ใช่ครับ ใช่ ของขวัญจาก คนที่ขาดไม่ได้ ครับ ของขวัญจากคุณพ่อคุณแม่ จากโรงเรียนมอบให้เพื่อในการผลิตสำหรับว่าเป็นที่ ไม่พอยัง
ข่าวสารบ้านเมืองก็ไม่รู้ว่าจะดูข่าวอะไร เละเทะไปหมดทุกวันนี้ข่าว ก็ตามยุคตามสมัยนั่นแหละครับ โทรทัศน์ก็ขายไม่ไม่ค่อยจะออกแล้วแหละ คือมันไม่มีคนดู ไม่ว่าแต่คนอื่นเนี่ยผมยังไม่ดูเลยโทรทัศน์ทุกวันนี้นะ จานดาวเทียมอะไรเขาจนขาดจนเสียจนปล่อยทิ้งไปเลยโทรทัศน์ก็ จนไม่ไม่เคยไปเปิดเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งมันไม่มีเวลาด้วย ก็อีกอีกข้อหนึ่งคือถึงมีเวลามันก็มาเล่นแต่โทรศัพท์เนี่ยมาเคลียร์ดู อันนั้นอันนี้ดู YouTube ดูอะไรต่ออะไรดูข่าวสารบ้านเมืองเนี่ย มันไปไกลกว่าในข่าวใน ใน ในโทรทัศน์อีกนะข่าวใน YouTube เนี่ยเร็วกว่าด้วย มันไปนั่งเปลี่ยนดูข่าวมันจะขายไม่ออกครับโทรทัศน์ทุกวันนี้นะ มันก็เป็นตามยุคตามสมัยนะ
วันมาสิบแปดมกราคม
ไปวางขายอีกหน่อยจะเหลือเครื่องละกี่ร้อยเนี่ย
โอ้เดือนนี้
โทรทัศน์เนี่ย
หลายวัน
เดี๋ยวนี้มันก็ยังถูกลงไปเยอะตั้งเยอะเลยเนี่ยจอเริ่มเทิมกัน สามสี่พันหนึ่ง
ถือว่า
จะซื้อมาดูอะไรนอกจากจะเป็นกิจการอะไรสักอย่างนึงเปิดร้าน คาราโอเกะหรือร้านอะไรไปติด เปิดดูบงดูบอลหรือทำให้เขาร้องเพลงอะไรเงี้ยใช้ใน กิจการอย่างนั้นจะขายได้อยู่ แต่จะมาเปิดดูในบ้านในอะไรมันไม่ค่อยมีคนดูหรอกครับ มีก็มีคนแก่ๆบ้านนอกนั่งดูมวยดูอะไร เอาขนาดแก่ๆแล้วเล่นโทรศัพท์เป็นก็ไม่หยิบเหมือนกันนะโทรทัศน์นะ จะเล่นแต่โทรศัพท์เนี่ยพอเล่นโทรศัพท์เป็นแล้วเนี่ย จะดูนั่นดูนี่มัน มันทันใจกว่าเราดูในนั้นไงเราจะพิมพ์เราจะ เราจะดูอะไรล่ะเราก็ได้ดูหมดในโทรศัพท์ ดูช้าดูเร็วเราก็รีเพย์เอาได้มันไม่เหมือนในโทรทัศน์นะ เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่เลย ขายยาก็บ่อย สิบเก้านาทีแล้ว หนาวครับ หน้าเนื้อนี่แตกมาแล้วเนี่ยปากปากก็แตกมาแล้ว เมื่อเช้าไปเดินตลาดหนองแขมไปดูของเก่าไม่มีอะไรขายเลยนะ มีก็มีแต่มันมันไม่ค่อยน่าซื้อเหมือนแต่เก่า ต้องไปต่างจังหวัดครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมไปเดิน ตลาดสีคิ้วคลองถมตลาดสีคิ้ววันอังคารเนี่ยของเยอะ มันเป็นตลาดติดรางรถไฟด้วย ก็เดินเดินจนเมื่อยเนี่ยนะครับเดินดูของเก่า ตั้งแต่ท้ายตลาดนู้นเดินไปก็ เยอะไกลเหมือนกันนะเดินเดินเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ ของเยอะของเก่ามีทุกอย่างนะครับ ไม่มีแต่สตังค์จะซื้อเขาเนี่ยของเก่าๆพวกป้าย โฆษณาป้ายเป๊ปซี่ป้าย ไม้ งานไม้พวกไม้นั่งไม้โต๊ะอะไรพวกนี้นะ นาฬิกาลูกตุ่มนาฬิกาแขวนอะไรนะมีหมดทุกอย่างครับ แล้วก็ขายราคาก็ไม่แพงด้วยนะ เพราะนั้นนาฬิกาลูกตุ่มมันยี่ห้ออะไรผม มันเป็นยี่ห้อยาวๆตัวหนังสือยาวๆหน่อยนะพอดีผม ไม่ชอบไอ้ยี่ห้อนี้ ผมชอบไซโก้ <coughs> พอดูไซโก้นี่มันจะดู ดูดีหน่อยนะ นาฬิกาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นยี่ห้อไซโก้มันก็มองดูเออมัน คือมันเป็นยี่ห้อ ดังนะครับที่ผมใช้ประจำผมก็เลยอยากจะได้ไซโก้เขาขายไม่แพงเลยพันกว่าบาท นาฬิกาลูกตุ่ม ไม่รู้มันยี่ห้ออะไรมันภาษาอังกฤษยาวๆหน่อยหนึ่ง แล้วก็มีกีตาร์ยามาฮ่าขายอยู่ พันสอง แต่มันไปเจาะมันเป็นมันไปเจาะใส่เป็นกีตาร์โปร่งกีตาร์ไปเออ กีตาร์โปร่งมันไปเจาะเพจเจาะอะไรทำเป็นกีตาร์ไฟฟ้า แล้วงานไม่เนียนนะฮะเจาะเป็นช่องเป็นรูอยู่ก็เลย แต่ขายไปแล้วมั่งไปนัดที่แล้วก็ไม่ไม่เห็นเจอเลยไปอาทิตย์อาทิตย์ก่อนนู่นกีตาร์ไม่มีเลยสงสัยจะมีคนซื้อไปเลย ครับก็เดี๋ยว จะจบไลฟ์แล้วนะครับ จะถึงตลาดนัดแล้ว ยังไม่ถึงง่ายหรอกแต่มันก็จะจบไปก่อนนะยังไม่ได้เอาสายชาร์จมาชาร์จโทรศัพท์เลย หาสายชาร์จไม่เห็น ก็ขอบพระคุณที่มาติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณที่มาร่วมคอมเมนต์สนุกด้วยกัน โชคดีมีมันนี่ใช้ทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ